ใจของผู้ให้นี่ยิ่งใหญ่เสมอทานที่สูงสุดคือทานสิ่งที่เรารักที่สุด ทานสิ่งที่ตัวเองหวงแหนที่สุดการทานไม่ได้หวังว่าตนเองยังจะไปสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้ไม่ต้อง การทานที่เลิศที่สุดคือการทานเพื่อทำลายความยึดมั่นถือมั่นเห็นว่าใจตัวเองหวงนี่ยิ่งให้ นั่นแหละคือทานที่เลิศ เราไม่รู้หรอกว่าเราจะตายวันตายพรุ่งแต่ไม่ใช่ว่าจะทานจนหมดเนื้อหมดตัวนั่นก็ไม่ถูกนะอย่าไปหาทำอย่างนั้นอย่าไปทานจนหมดเนื้อหมดตัวเว้นแต่ว่าเราจะมาบวชแล้ว แต่หากเป็นฆราวาสญาติโยมดำเนินชีวิตอยู่ จงแบ่งสรรปันส่วนในการทานให้มันดีอย่าหนึ่งอย่าเบียดเบียนตนเอง ครอบครัวเราต้องไม่เดือดร้อนอย่าเอาเงินมาให้แต่พระ จนตนเองเดือดร้อนจนครอบครัวตัวเองเดือดร้อนอย่าหาทำอย่างนั้น อย่างโง่ขนาดนั้น หนึ่ง นะใช้หนี้เก่าคือเลี้ยงดูบิดามารดา ผู้มีพระคุณ สองใช้หนี้ใหม่เลี้ยงดูบุตรภรรยา ครอบครัว นะบริวารสามฝังดินไว้ คือแจกจ่ายให้ประโยชน์ทาน กับศาสนา นะกับบุคคลที่ยากไร้ ให้กับบุคคลอื่นเขาเรียกว่าทานนะทำบุญนะสี่ เทลงเหว คือใช้จ่ายกับสิ่งที่จำเป็นในชีวิต สี่อย่างนี้คัดสรรปันส่วนให้ดีไม่ใช่ว่าจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งจนหมด แบ่งสรรปันส่วนให้มันดีๆให้มันงดงาม นะอย่าทำจนตนเองเดือดร้อนอย่าทำจนครอบครัวตนเองเดือดร้อนอย่าทำจนญาติพี่น้องนี่ลำบากใจ ที่เรามีหน้าที่ที่จะคอยดูแลเขาอยู่เว้นแต่ว่าเราไม่ได้เกี่ยวพันกับเขา บุญมันจึงจะเป็นบุญ ทำแล้วมันจะมีความปิติใจ อิ่มเอมใจเบิกบานใจครอบครัวก็จะยกมือสาธุอนุโมทนาด้วย เพราะเราไม่ได้เบียดเบียนเขาเข้าใจไหม